การทำแผลมีขั้นตอนวิธีการอย่างไร ใช้ยาตัวไหน มีเทคนิคอะไร และอะไรที่ต้องระวัง มาฟังพ่อใหญ่สมพรจะแชร์ประสบการณ์ครับ สวัสดีครับ ผมเกษตรผสมผสานพ่อใหญ่สมพร เช่นเดิมนะครับ ทุกคลิปของพ่อใหญ่สมพรหากคิดว่าเป็นประโยชน์นะ ผมย้ำตลอดเลย จะแชร์ส่งต่อให้เพื่อน แชร์เก็บไว้อ่าน หรือแม้กระทั่งจะดาวน์โหลดเก็บ ไม่มีปัญหา ไม่ห่วงห้าม ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ถือว่าเราเป็นเกษตรกรด้วยกัน หันมาช่วยกันครับ คนละไม้คนละมือ การทำแผลของแพะเนี่ยนะครับ มีตำราเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหาได้จากหนังสือหาได้จาก Google วันนี้ลองมาฟังวิธีขั้นตอนที่พ่อใหญ่สมพรทำนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์เนาะ ทีละขั้น ทีละตอน ทีละสเต็ป เอาตัวยามาให้ดู เอาเทคนิคมาเล่าให้ฟัง ลองมาฟังกันดูครับ สำหรับการทำแผลของผมนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นขั้นตอนใหญ่ๆอยู่ สี่ ขั้นตอน คือหนึ่งนะครับ เมื่อเราสำรวจเจอแผลเนี่ย กำจัดหนอน สิ่งสกปรก เนื้อตายพวกนี้ เอาออกให้หมดครับ กำจัดออก แล้วเราก็ไปทำความสะอาดครับ ในขั้นตอนที่สอง ฆ่าเชื้อโรค แล้วก็ใส่ยา ขั้นตอนที่สาม ปิดแผล ป้องกันแมลง ป้องกันเชื้อโรคเนาะ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ ให้ยาปฏิชีวนะ ป้องกันการติดเชื้อ มาดูรายละเอียดแล้วก็ตัวยาวิธีการแต่ละขั้นตอนกันครับ อย่างแรกครับ เมื่อเราสำรวจเจอแผลสิ่งสกปรก แล้วก็พวก ไม้หรือหินอะไรที่อยู่ในแผลเนี่ย ให้เรากำจัดออกทำความสะอาดนะครับ ก่อนอื่นครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือพวกถุงมือกรรไกรนะครับ แหนบ แล้วก็ไม้สำลี ผมไม่แนะนำให้เป็นสำลีเป็นก้อนนะครับ บางทีทำแผลไปเนี่ย จะหลุด แล้วก็ติดแผลนะ ให้เป็นไม้สำลีแบบนี้ จะทำงานง่ายแล้วก็มือเราก็ไม่เปื้อนด้วยนะครับ กรรไกรเนี่ยเอาไว้ตัดเศษหนัง ไว้ตัดขนออกตามจำเป็น ส่วนแหนบเอาไว้คีบหนอน คีบไม้ที่ทิ่มเขาอยู่ หยิบหิน หยิบหนอนออกอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องทำขั้นตอนแรกเมื่อเราเจอว่าแพะมีแผล ต่อมาครับ ทำความสะอาดแผล ยาที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เป็นยาสองกลุ่มนะครับ ไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะ แอลกอฮอล์กับน้ำเกลือ อันนี้เอาไว้ล้างแผลไม่ได้ใส่แผล เบตาดีนกับยาม่วงอันนี้เป็นยาใส่แผล นะครับ ส่วนการล้างแผลนะครับพ่อใหญ่สมพรแนะนำว่าให้ใช้น้ำเกลือนะครับเพราะว่าเหตุผลเนี่ย เหมือนคนเลยครับเอาแอลกอฮอล์ล้างแล้วมันแสบ ผมก็เลยไปลองใช้กับแพะดูแพะก็แสบเหมือนผมครับ สงสารนะก็เลยใช้เป็นน้ำเกลือล้างเสร็จแล้วก็เอายาที่ฆ่าเชื้อใส่พวกเบตาดีนหรือว่าถ้าแผลเล็กๆน้อยๆแผลไม่ใหญ่ แค่พ่นยาม่วงทับก็พอนะครับอาจจะไม่ต้องใช้เบตาดีนก็ได้นะแล้วแต่ลักษณะแผลที่เจอแต่ถ้าแผลใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องเอาเบตาดีนชุบแล้วก็ทาทำความสะอาด ช่วยหลังจากเราเอาน้ำเกลือล้างอีกทีหนึ่งนะใส่ยาเบตาดีนเข้าไปก็จะช่วยในการกำจัดเชื้ออีกหนึ่งทาง ต่อมา หลังจากเราทำแผลเสร็จนะครับทำความสะอาดเสร็จล้างแผลเสร็จ ใส่ยาเสร็จ คราวนี้เราต้องมาปิดนะป้องกันแมลงแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคเข้า ถ้าเป็นคนเห็นไหมครับภาพฝั่งซ้ายเราก็เอาพลาสเตอร์เอาผ้าก๊อซปิดนะแต่สำหรับแพะนะพ่อใหญ่สมพรเคยลองแล้วครับ ติดไม่อยู่นะเขาดื้อมีหนำซ้ำบางตัวครับเอาพลาสเตอร์เนี่ยมากินเป็นขนมเลยที่เราติดเข้าไป แนะนำให้ใช้เป็นยาฆ่าหนอนนะครับจะเป็นเควันหรือเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ที่เราสามารถหาได้นะใส่เข้าไปในแผลเลยครับ พวกนี้จะทำให้พวกเชื้อโรคแล้วก็พวกแมลงเนี่ยไม่มารบกวน ต่อมาขั้นตอนที่สี่ครับ ให้เราใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการติดเชื้อแล้วก็พวกอาการแทรกซ้อน ยาปฏิชีวนะครับที่ผมแนะนำก็จะเป็น เพนไดสเต็ป แอล เอ ย้ำนะครับ แอล เอ เพราะว่าเวลาเราใช้ แอล เอ เนี่ยฉีดหนึ่งครั้งจะอยู่ได้ประมาณสามวัน มันจะลดขั้นตอนการทำงานของเราให้ทำงานง่าย คราวนี้กลุ่มยาที่เป็นยาปฏิชีวนะเนี่ยการเก็บรักษามันค่อนข้างที่จะมีวิธีเป็นพิเศษ ผมแนะนำให้เราอ่านเอกสารกำกับยานะ ผมยกตัวอย่างมาให้ดูตรงนี้ เอกสารกำกับยาสิ่งที่เราต้องดูนะครับ ชื่อตัวยาเลย ชื่อยาเขาชื่ออะไรนะครับ เพนไดสเต็ปนี่คือ ยี่ห้อนะ ตัวยาเราก็ไปอ่านดูนะครับในฉลากมันคือยาอะไรเนาะ เสร็จแล้ว เขาอยู่ในกระแสเลือดได้นานเท่าไหร่ในนี้เขียนว่า สามถึงสี่ วันเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้รักษาโรค จากแบคทีเรียชนิดฉับพลันนะครับแล้วก็หรือว่าชนิดเรื้อรัง พวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมาขนาดและวิธีการใช้งานเขาบอกว่าให้ใช้ในสัตว์ทุกสามวันแสดงว่าฉีดหนึ่งครั้งอยู่ได้สามวันเห็นไหมครับที่ผมแนะนำให้เป็นชนิด แอล เอ เพราะว่าฉีดหนึ่งครั้งอยู่ได้สามวันจะได้ลดขั้นตอนของเราไม่ต้องไปจับฉีดทุกวัน ขนาดการใช้เห็นไหมครับต่อน้ำหนักสัตว์เห็นไหมว่า หนึ่งร้อยกิโลเนี่ยจะใช้ สองจุดห้า ถึง ห้า ซีซี นะครับมิลลิลิตรกับ ซีซี เนี่ยอันเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นแพะเราถ้าน้ำหนักตัวห้าสิบเราก็ใช้ไปครึ่งหนึ่งจาก สองจุดห้า ถึง ห้า ตรงนี้แหละ ถ้าแพะตัวเล็กกว่านั้นเราก็เทียบน้ำหนักเอานะครับต้องดูฉลากตรงนี้นะ คำเตือน เขย่าขวดก่อนใช้ยามีการตกตะกอนแยกชั้นเห็นไหมครับ การเก็บรักษาอันนี้ก็สำคัญ เก็บรักษาที่ห้าบวกลบสามองศาเซลเซียสแสดงว่าเก็บที่ สองถึงแปด องศาก็ตู้เย็นเราครับแต่เป็นช่องธรรมดานะไม่ใช่ห้องฟิชที่เป็นน้ำแข็งเย็นจัดติดลบนะครับ อยากให้ทุกท่านอ่านฉลากนะกลุ่มยาปฏิชีวนะหรือว่ายาอื่นๆก็สมควรที่จะอ่านนะครับ อ่ะคราวนี้เวลาเรา ทำแผลผมแนะนำให้ทำแผลทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนที่หนึ่งการกำจัดหนอนสิ่งสกปรกแม้ว่าเราทำแผลวันนี้แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ไปเดินชนนู่นนี่นั่นให้เราดูแผลแล้วก็ทำความสะอาดแผลนะครับ แล้วก็ใส่ยาฆ่าหนอนแบบนี้ให้ทำแผลทุกวัน ระยะเวลาที่ผมแนะนำเหมาะสมที่สุดในการทำแผลก็คือในช่วงของช่วงเย็น เพราะว่าเขาจะมากินอาหารเย็นมาเตรียมที่จะนอน ช่วงนี้หนึ่งเราไม่ร้อน แพะอยู่บนคอกจับง่ายนะครับยกเว้นท่านใดที่มีทักษะการวิ่งสูงนะครับมีความแข็งแรงก็จะวิ่งไล่จับตอนกลางวันก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับแต่พ่อใหญ่สมพรเนี่ยจะเลือกจับตอนเย็นตอนที่เขาอยู่บนคอกนะแล้วก็เย็นด้วยนะสบายหน่อย ส่วนยาปฏิชีวนะนะครับไม่ต้องไปฉีดทุกวันเหมือนกับการทำแผลนะครับถ้าเราเลือกชนิด แอล เอ ฉีดสามวันต่อครั้งเพราะฉะนั้นถ้าแผลไม่ใหญ่มากนะครับอาจจะฉีดแค่ครั้งเดียวแล้วเขาหายเลยก็เป็นไปได้นะครับ ให้ใช้กลุ่มที่ลงท้ายด้วย แอล เอ ตัวอย่างที่แนะนำก็คือ Pendistep แอล เอ ครับ สั้นๆกระชับแบบนี้แหละครับตามสไตล์ของพ่อใหญ่สมพรถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ แชร์ได้เลยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับไม่ต้องกลัวผมจะไปฟ้อง สำหรับวันนี้สั้นๆกระชับตามสไตล์ของพ่อใหญ่สมพรสวัสดีครับ